สวัสดีครับ ผมเบนตวงภาคจาก IRPC Testing Service เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าเจ้าอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการชิ้นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ Erlenmeyer Flask นะครับ หรือว่าขวดลูกชมพู่ มันก็จะมีหลายชนิดนะครับ ชนิดนี้เนี่ยจะมีวาล์วทางด้านข้างนะครับ เขาก็จะใช้ในเรื่องของการ insert แก๊สเข้าไปนะครับ อย่างชิ้นนี้เนี่ยผมได้มาจากห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบตัว catalyst นะครับเขาก็จะมีการ insert แก๊สไนโตรเจนเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้ catalyst เสื่อมสภาพ ก่อนที่จะเอาไปวิเคราะห์ทดสอบในองค์ประกอบของมันครับ อย่างเช่นทิเทเนียม แมกนีเซียม คลอไรด์เป็นต้นนะครับ แต่ชิ้นนี้เนี่ยมันชำรุดมันแตกแล้วนะครับ มันก็จะเป็น waste ที่ทิ้งไปสูญเปล่านะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นิดนึง แต่เพื่อนๆก็อาจจะต้องระวังเรื่องรอยบาดรอยคมอะไรพวกนี้นิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีการฝน อาจจะต้องมีการปิดด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก่อนที่จะไปใช้งาน ถ้าอยากรู้ว่าผมจะเอาไปใช้ทำอะไร ไปดูกันเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาตัวต้นกวักมรกตเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็เอาน้ำเข้ามาใส่นะครับ ก็วางบนโต๊ะทำงานนะครับ เพิ่มสีสันให้กับโต๊ะทำงานได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ IRPC Testing Service ด้วย หรือว่าถ้าเกิดสนใจในเรื่องของการเป็นสมาชิกนะครับ สามารถแอดไลน์ โอ เอ เข้ามาได้ที่ตัว at IRPC Testing Service ได้มาเป็นสมาชิกกับเราเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับ ผ่านช่องทางนั้นได้นะครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะพาไปชมสาระดีๆนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในห้องปฏิบัติการอีกนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ ดีครับ